อ่ะสวัสดีครับผมพี่ๆร้าน Bas hawaii ท้ายตลาดนะครับผมมาพี่คืนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับหนึ่งในสามลูกนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาตัดโชว์กันนะครับผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะแต่เดี๋ยวลงเป็นคอนเทนต์เองนะครับผมประมาณนั้น แล้วเจอกันครับผม มาเริ่มตัดกันเลยฮะ อ่า มาครับเรียบร้อย สวยๆเฮงๆปังๆโอ้โหไม่ต้องสืบมาถึงตัวแรกไม่ต้องสืบ ต้องสืบ มาแล้วครับ Big Dog นี่ตัวที่สาม ในรอบสองปีตัวที่สามในรอบสองปีเว้ย Big Dog โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยตัวยังมีอีกตัวได้ล่ะ จะเลสปูนเนอร์หรือเปล่า หรือว่าจะลาวสปูนเน่ เฮ้ย เลสปูนเนอร์เว้ยเลสปูนเนอร์มาว่ะมาคาดอกคาใจนกแก้วใครใส่โลเวนก็มานะครับผม Tropical Storm นะครับผมอ่าที่ผมมีอะไรมาโชว์อีกแล้วล่ะ อ่ะมาละ Blue Water Blue Water Blue Water เขามานี่งานสวยตลอดเขามานี่งานสวยตลอด Blue Water หนึ่งนะเฮ้ยราคาป้ายสี่สิบเลยนะราคาป้ายสี่สิบเลยนะตัวนี้แรงอยู่นะนะครับแรงอยู่นะทำเล่นไปเถอะป้ายห้อยนะครับผมโรยอนโรยอนนะครับผมนี่เลยโรยอนเฮ้ยเช่เช่ช้างมาไงวะ
สายช้าง <laughs> งานไม่เลย
เช่ช้างมาไงวะเนี่ยพี่ไม่ค่อยเจอนะบอกจริงเอาผมไม่ค่อยเจอใครเจอผมไม่รู้แต่ผมไม่ค่อยเจอสวยงานพักกับ อ่ะสวยอีกแล้วซันตาคลอสนะครับงานพักกับฮิโรเฮติมาว่ะฮิโรเฮติมาว่ะไอพี่ตัวนี้สวยตัวหนึ่งนะครับครับ Ocean College สวยนะตัวนี้นะครับลายทาง Pacific Legend Pacific Legend ว่ะฟูดนะฮะโกเบลฟูดที่อเมริกาครับผมก็ว่าไปแล้วแต่คนชอบนะครับผมฟามิงโก้มาเด้มีทีเด็ด มีทีเด็ดมาอีกตัวหนึ่ง นะครับผมน่าจะเป็นเรยอนเคฟนะครับผมตัวนี้ น่าจะเป็นเรยอนเคฟพี่นะครับผมอ่ะงานญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้อเวนตินะครับงานญี่ปุ่นนะครับผมอเวนตินะครับผมตัวนี้อือหือนะครับเสื้อเด็กไซส์เล็กกันมาเลยทีเดียวนะฮะ ซันตาคลอสเขาเลิกใส่กันยังเนี่ย ซันตาคลอสตั้งหนึ่งตัวป้ายห้อยด้วยนะครับอ่าไปปูนะครับสีขาวสีขาวฮาวายจริงแม่งงานอย่างกระแจมอ่ะก็สวยนะครับผมเป็นลายแบบหลายๆแนวนะครับเหมือนผ้าใยด้วยนะผ้านะจริงสวยจริง อเมริกาครับ อาร์ เจ ซี อีกตัวนึงนี่เลยครับผมตัวนึงนะครับผมมา นี่เลยฮิโรติมาอีกตัวนึงพี่งานสวยนี่ดิเลนสปูนเนอร์โอ้โห เลนสปูนเนอร์มาอีกแล้ว ตัวนี้สวยมันไม่ได้หัวโหดขนาดนั้นหรอกใช่ป่ะเออใช่นี่แต่สวยจริงดูลายดิเค แทนแทนแทนคาดอกกระใจพี่แทนแทนลายนางรำนะครับผมดึมดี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 พี่นี่เลย อาร์ เจ ซี ใหม่ตัวพี่โอ้โหลายอย่างอเวนติโอ้โหดูดิอย่างสวยเคเอาดิสวยจัดอ่ะเออจริงอ่ะ สวยจริงเครื่องบินมาดิใหญ่นะเนี่ยผ้าใหญ่ครับใครสายผ้าใหญ่ นกแก้วมาดิเฮ้ยมาแล้วสีแดงนกแก้วมาอีกแล้วเลนสปูนเนอร์อีกตัวนึงครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลนสปูนเนอร์อีกตัวนึงครับโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับผมเลนสปูนเนอร์มาอีกแล้วพี่นี่เลย ลายซานต้าพี่เลสปูนเนอร์เลสปูนเนอร์จ้านะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้นะครับใครสายฮาวายอเมริกาเล่นงานวินเทจนะครับผมเล่นงานเก่านะครับก็เข้ามาเลือกมาชมกันได้นะครับผมฮาวายก็มีวินเทจนะครับผมเสื้อวงก็มีนะแต่ยากที่จะออกกระสอบนะครับก็ลาไปด้วยนี่เลยครับสาวเลสปูนเนอร์แล้วกันนะครับผมสวยจริงสวยจัดจริงไม่ติงหนังนะจ้าประมาณนี้เลยนะครับบ๊ายบายพี่สวัสดีครับ